เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ OPPO Find X7 และ OPPO Find X7 Ultra โทรศัพท์มือถือเรือธงกล้อง Dual Periscope รุ่นแรกของโลกครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่แบบว่าน่าสนใจมากในตอนนี้นะครับ ก็คือ OPPO Find X7 และ X7 Ultra เป็นโทรศัพท์มือถือที่ ตัวท็อปหรือว่าเรือธงของทาง OPPO เลยนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวโทรศัพท์มือถือทั้ง 2 รุ่นนี้กันดีกว่านะครับ OPPO Find X7 เปิดตัวมาดีไซน์เนี่ยคล้ายเดิม แต่มีการปรับโมดูลของกล้องเป็นดีไซน์ที่คล้ายกับหน้าปัดนาฬิกา เหมือนกับ OPPO Find N3 นะครับ โดยทางรูปแบบดีไซน์เป็นหนังวีแกนนะครับ แล้วก็ตัดกระจกทูแบบ two-tone และวัสดุกระจกเงานะครับล้วน ตัวเครื่องเนี่ยรองรับมาตรฐานละอองน้ำด้วยนะครับ กันน้ำกันฝุ่น IP65 หน้าจอเป็น LTPO AMOLED นะครับ โค้ง 3D ขนาด 6.78 นิ้ว รองรับค่า refresh rate อัตโนมัติ 1-100 Hz เลยนะครับ 120 Hz ในส่วนของความละเอียด Full HD Plus และความสว่างสูงสุดถึง 4,500 นิต ครอบคลุมด้วยกระจก Gorilla Glass Victus 2 รองรับการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอด้วยนะครับ ได้รับ การการันตีนะ DisplayMate A+ เลยนะครับ A บวกกันไปเลย ในส่วนของหน้าจอมีหมดเลยนะ Dolby Vision HDR Vivid HDR 10 Plus นะครับ Cinel ก็คือมาครบทุกมาตรฐาน TVU ก็มีนะครับไอ้ TUV ก็มีนะครับถนอมสายตาอะไรอย่างนี้นะ ชิปเซตที่ใช้เป็น MediaTek Dimensity 9300 นะครับ มีตัวระบายความร้อน Vapor Chamber วัสดุในยานอวกาศนะที่มาช่วยใช้ในส่วนนี้ลดอุณหภูมิของตัวเครื่องนะครับ แรม LPDDR 5X นะครับ ROM UFS 4.0 ความจุสูงสุดที่ 16 กิกถึง1 เทราไบต์นะครับ หมายถึงแรม 16 กิกสูงสุด ส่วน ROM เนี่ย1 เทราไบต์ครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว SuperVOOC 100 วัตต์ USB Type C นะครับ 2.0 และการชาร์จที่เร็ว 1-100 วัตต์เพียงแค่ 26 นาทีเท่านั้นเอง ถือว่าครบถ้วนมากนะครับในเรื่องของกล้องนะครับที่จัดมาเต็มนะ ในส่วนของตัวท็อปดีกว่าผมพาไปดูตัวท็อปนะครับ อย่าง OPPO Find X7 Ultra นะครับ ตัวนี้เนี่ย มา ในข้อมูลเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของกล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก Sony LYTIA นะครับ 900 เซนเซอร์ขนาด 1 นิ้ว ตัวล่าสุดด้วยเทคโนโลยี Dual Laser Stroker CM0S นะครับ ที่จัดเรียงทรานซิสเตอร์และโฟโตไดโอดนะครับ แบบคืออะไรก็ตามที่อลังการน่ะสุดท้ายแล้วมันวัดกันที่หน้างานเวลาถ่ายรูปจริงถูกไหม ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันเนาะถ้าถ่ายรูปจริงออกมาแล้วสวยก็ถือว่าโอเคแหละไอ้ที่แบบไดโอด photo ต่างๆนี่ก็คงช่วยได้นะครับ ระบบกันสั่น OIS นะ Oppo Find X7 Ultra เนี่ยเป็นรุ่นแรกของวงการเลยที่ใช้เซ็นเซอร์เข้ามาในส่วนนี้ด้วยนะครับ ก็คือที่เรียกว่า Dual Periscope Telephoto นะครับ ตัวนี้ก็จะให้กล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับทางยาโฟกัส 3x นะ เซนเซอร์ IMX 890 นะครับ แล้วก็เป็นกล้องซูมหลัก ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Portrait นะ ซูมไกล 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ IMX 858 นะครับรองรับ Optical Zoom 6x 6 เท่า และดิจิตอล 120 เท่านะครับ ก็คือใช้ซูม 2 ตัวเลยอ่ะ อยากซูมใกล้ก็ชัดอ่ะ ซูมไกลก็ชัดอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยแยกมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เน้นแบบถ่ายภาพแบบซูมระยะไกลอย่างเงี้ยนะครับ ก็เหมาะเหมือนกันนะ ตัวนี้มีเทคโนโลยีต่างๆอีกมากมายเลยทีเดียว ตัวท็อปสุดนะ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ Vapor Chamber ระบายความร้อน 7903 องศาต่างๆนะ RAM LPDDR 5X นะครับ 16 GB สูงสุดถึง ROM นะครับหน่วยความจำ 512 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 100 วัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จไร้สายอีก 50 วัตต์ โดยรวมค่อนข้างดีเลย USB Type C 3.2 นะครับถ่ายโอนข้อมูลได้ไวมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ราคากันบ้างนะครับ รุ่นเริ่มต้นเลยก็คือไปที่ตัว Ultra เลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นก็คือ RAM 12 GB หน่วยความจำ256 G อยู่ที่ 5,999 หยวนหรือประมาณ 30,000 บาท ในขณะที่ตัวท็อปเนี่ยไปที่ 35,000 แน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยมีแววหรือเปล่าที่จะเข้ามาขายในประเทศไทย เดี๋ยวราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย